สวัสดีค่ะทุกคน เรียกได้ว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะสำหรับโซโล่ของ LISA BLACKPINK ที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 10 กันยายนนี้ และทาง YG Entertainment ก็ไม่ทำให้เราผิดหวัง เพราะตอนนี้เรียกได้ว่าปล่อยทั้งโปสเตอร์แล้วก็วิดีโอทีเซอร์ออกมาให้เราได้หวีดกันรัวๆเลยนะคะ และล่าสุดกับโปสเตอร์ที่ลิซ่า BLACKPINK มาในรูปแบบเท่ๆ โดยในครั้งนี้ลิซ่ามาในลุคของ biker สาว วันนี้แอดมินขอหยิบยกบทความที่สื่อเขาได้เขียนถึงลิซ่าลุคนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะคะ โดยที่สื่อเขาบอกว่าโซโล่ของลิซ่ากำลังจะมาถึง และแน่นอนว่า BLINK แทบจะอดใจรอกันไม่ไหวแล้ว ในขณะที่ลิซ่ากำลังจะเปิดตัวโซโล่เดี่ยวของเธอ แฟนๆต่างตื่นเต้นกับการอัปเดตใหม่ๆ ที่เธอมีสำหรับพวกเขา เมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมา โปสเตอร์ชื่อเพลงสำหรับอัลบั้มของเธอได้ถูกปล่อยออกมา โดยมีภาพมอเตอร์ไซค์สปอร์ต นอกจากนี้ยังมีสปอตไลท์พร้อมคำบรรยายว่า Catch me if you can อารมณ์ประมาณว่าจับฉันสิถ้าคุณทำได้ ถ้าคุณตามฉันทันนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับภาพโปสเตอร์ทีเซอร์ที่ลิซ่าสวมหมวกกันน็อก ในขณะที่ตาซ้ายของลิซ่า แบล็คพิงค์ยังคงจ้องมองมาที่กล้อง ขณะเดียวกันเรายังคงมองเห็นไฝใต้ตาของลิซ่า ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของเธอ แฟนๆ ต่างตื่นเต้นกันมากที่จะได้เห็นลิซ่า แบล็คพิงค์ในลุค biker สาว แฟนๆ คนหนึ่งได้กล่าวว่า ข้อมูลที่ทาง YG Entertainment ได้ปล่อยออกมาทำให้ฉันตื่นเต้นกับเพลงของลิซ่ามากจริงๆ ฉันแทบอดใจรอไม่ไหวแล้ว แทบจะขาดใจอยู่แล้ว นอกจากนี้นะคะก็ยังมีแฟนๆ ของลิซ่าต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ความฝันที่จะได้เห็นลิซ่ามาในลุคของ biker สาวกำลังจะกลายเป็นความจริงแล้ว มันคือสิ่งที่สมเหตุสมผลที่สุด และลิซ่าในลุคนี้เธอจะต้องฮอตมากแน่ๆ ยิ่งคิดถึงตอนที่ลิซ่าบิดมอเตอร์ไซค์ฉันก็รู้สึกตื่นเต้นแทบจะอดใจรอไม่ไหวจริงๆ ก็เรียกได้ว่าลุคนี้ของลิซ่า แบล็คพิงค์โดนใจ BLINK ทั่วโลกอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ คือแอดมินก็รู้สึกนะว่าลิซ่าในลุค biker สาวเนี่ยเป็นอะไรที่เท่มากจริงๆ แล้วโปสเตอร์ที่ปล่อยออกมาก็ต้องบอกเลยว่าสายตาของลิซ่าเนี่ยมีพลังทำลายล้างสูงอีกแล้วนะคะ เป็นสายตาที่มุ่งมั่นมั่นใจไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใด และแน่นอนว่าความสวยและเท่ของลิซ่าเนี่ยทะลุหมวกกันน็อกออกมาให้เราเห็นกันเลยทีเดียวนะคะ และสำหรับอัลบั้มโซโล่เดี่ยวของลิซ่าจะมีทั้งหมด 4 เพลงด้วยกัน โดยที่ 2 เพลงแรกเนี่ยเป็นเพลงที่มีชื่อว่า LALISA และ Money ส่วนเพลงที่ 3 นะคะจะเป็นซาวด์แทร็กของเพลง LALISA และเพลงที่ 4 ก็จะเป็นซาวด์แทร็กของเพลง Money นะคะเพื่อนๆ และแน่นอนว่าทีมแต่งเพลงเนี่ยเห็นชื่อแล้วต้องบอกเลยว่าต้องดังเป็นพลุแตกแน่ๆ เพราะทีมแต่งเพลงแต่ละคนในระดับเทพทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเท็ดดี้หรือเบคคูบูมนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังเรียบเรียงโดย 24 อีกด้วย ส่วนเพลง Money ก็มีทั้งเบคคูบูมและวินส์ซึ่งเป็นผู้แต่ง แน่นอนว่ามีข่าวลือวงในมาว่าลิซ่า แบล็คพิงค์มีส่วนร่วมในเพลงเพลงนี้ด้วยก็เรียกได้ว่าตื่นเต้นมากจริงๆนะคะเพื่อนๆ และแน่นอนว่าทั่วโลกเนี่ยต่างรอคอยโซโล่เดี่ยวของลิซ่าที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 10 กันยายนนี้ สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ